ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ไปลำบากเพราะว่าโควิดระบาดหนักทุกที่และนอกจากโควิดมันจะระบาดแล้วเนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่ามันร้อนแล้วมันก็ไม่ใช่ร้อนธรรมดาคือแบบร้อนมากมากร้อนอะไรขนาดนี้ว่าแต่จังหวัดที่ร้อนมากๆจะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงจับตาจับตูดและจับคุณยายมานั่งดูด้วยกันเลยนะแต่จังหวัดที่ 10จ้าจังหวัดตากต้องบอกเลยว่าจังหวัดตากเนี่ยเป็นจังหวัดทางตอนเหนือของประเทศไทยนะแล้วก็แบบเป็นจังหวัดอันดับ4ของประเทศที่แบบมีประชากรบางเบาแล้วก็เป็นจังหวัดที่แบบติดกับชายแดนอะไรอย่างนี้ประวัติศาสตร์นี่คือเพียบในเรื่องของความร้อนนั้นจังหวัดนี้นะครับล่อไป 40.2 องศาเซลเซียสก็ยังถือว่าเบาอยู่นะอันดับที่ 9 จังหวัดชัยนาทต้องบอกก่อนเลยนะว่าจังหวัดชัยนาทเนี่ยเป็นจังหวัดในภาคกลางแล้วก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะที่แบบว่ามีอาณาเขตติดต่อกับหลายจังหวัดมากมายเลยทีเดียวจังหวัดนี้เนี่ยตอนร้อนนะครับจะล่อไปที่ประมาณ 40.5 องศาเซลเซียสซึ่งก็ยังว่าแหละครับยังเบาอยู่จังหวัดที่8นะครับจังหวัดสุรินทร์จังหวัดนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าส้มตำอร่อยมากเพราะว่าสุรินทร์นั้นนะครับเป็นจังหวัดทางภาคอีสานใต้แล้วก็เป็นจังหวัดที่แบบข้าวหอมมะลิเนี่ยขึ้นชื่อมากๆอย่างไรก็ตามครับจังหวัดนี้เวลาร้อนๆเนี่ยอุณหภูมิครับจะอยู่ที่ประมาณ 40.5 องศาเซลเซียสเหมือนกันแต่ว่ากันว่ามันจะยาวนานกว่านะจังหวัดที่ 7 ครับจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับทางภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งมีอาณาเขตบริเวณค่อนข้างจะกว้างพอสมควรเลยนะอย่างไรก็ตามครับจังหวัดนี้เนี่ยเวลาอากาศร้อนครับมันจะได้ความร้อนครับไปมากถึง 40.6 องศาเซลเซียสครับเหงื่อย้อยเลยทีเดียวจังหวัดที่ 6 ครับจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดที่ว่ากันว่าอุณหภูมิคงที่นะครับที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทยนะครับต้องบอกเลยว่าเวลาร้อนเนี่ยจังหวัดนี้ครับมักจะได้ความร้อนไปมากถึงอุณหภูมิ 40.5 องศาเซลเซียสเหมือนกันก็บอกเลยว่าร้อนไม่แพ้กับอุบลราชธานีเลยก็ว่าได้นะฮะจังหวัดที่ 5 นะจ๊ะจังหวัดเพชรบูรณ์ว่ากันว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็มีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะไร่นั่นไร่นี่นะครับรวมไปถึงไร่สตรอเบอรี่คือเพียบเลยอย่างไรก็ตามจังหวัดนี้เวลาร้อนนะแกอุณหภูมิของจังหวัดนี้จะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 40.5 ถึง 40.6 เลยทีเดียวร้อนเนาะแค่ฟังก็ร้อนแล้วนั้นเนี่ยจังหวัดที่ 4 นะจ๊ะจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าจังหวัดโคราชนั่นเองโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะก็มีความเจริญค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากเป็นอันดับ2ของประเทศไทยจังหวัดนี้เวลาร้อนจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 40.6 ถึง 40.7 บางครั้งอาจจะถึง 40.8 ก็มีจังหวัดที่ 3 จังหวัดสุพรรณบุรีชอบไปเดือนที่นี่บ่อยๆมาก่อนเนี้ยตลาดร้อยปีคือเด็ดเวอร์จังหวัดนี้นะเวลาร้อนเนี่ยมันจะร้อนเฉลี่ยฮะอยู่ที่ประมาณ 40.9 องศาเซลเซียส หรืออาจจะมากกว่านี้อีก 0.4 องศาก็ได้ ซึ่งก็บอกเลยว่ามันร้อนจริงเลยจริง จังหวัดต่อมาจังหวัดที่ 2 จังหวัดลพบุรี เป็นจังหวัดที่เราเนี่ยมักจะผ่านบ่อยๆเวลาเราไปกรุงเทพใช่ไหมล่ะ ก่อนเข้ากรุงเทพเนี่ยต้องแวะเล่นกับลิงก่อนใช่ไหมลิงเยอะดีที่เนี่ยเดินไปเดินมาลิงกระชากหัวอะไรเงี้ยเห็นไหมโกรธลิงก็มันน่าโกรธกระชากทีนึงผมแทบหลุดอ่ะก็เป็นว่าจังหวัดนี้เนี่ยเวลาร้อนเนี่ยมีความร้อนเฉลี่ยครับสูงถึง 41.0 องศาเซลเซียสหรืออาจจะบวกลบ 2 ก็ได้ ก็คือว่า 40 ก็ว่าร้อนแล้วอันนี้ 41.0 เอาแม่เจ้าร้อนก็ไปอีก แล้วก็อันดับหนึ่งของเราในวันนี้คือจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แบบขึ้นชื่อในเรื่องของน้ำตกเอราวัณอย่างมาก แล้วก็พวกสะพานมอญปราสาทเมืองสิงห์อะไรอย่างเงี้ยคือสวยงามมาก คือถ้าไปต้องไปแวะเที่ยวก่อนที่นี่นะคือแนะนำเลย แต่ว่าหลังจากโควิดดีกว่าเนาะ อย่างไรก็ตามครับต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเวลาร้อนครับ มักจะร้อนสูงถึง 41.2 องศาเซลเซียส อาจจะบวกลบ1ก็อย่างว่าแหละอันดับ 10 ก็ว่าแบบคือร้อนแล้วมาเจออันดับ1เข้าไปนี่คือโอ้แม่เจ้าร้อนกว่าอีกเหงื่อแตกโชกเลยดูแล้วอะไรอย่างงี้ อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยว่าในความเป็นจริงแล้วสภาพอากาศอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยวันทำคลิปเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลจังหวัดเหล่านี้ แต่ว่าในความเป็นจริงในวันอื่นๆเนี่ยเป็นไปได้สูงที่ว่าจังหวัดอื่นอาจจะมาร้อนแทน หรือแบบอุณหภูมิสูงกว่านี้ก็ได้ ดังนั้นต้องติดตามแบบค่อนข้างบ่อยๆเป็นประจำทางเว็บของกรมอุตุนิยมนะ เอาเป็นว่าหากเรามีข้อมูลอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราก็จะทำคลิปตัวใหม่ให้เลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับอี